ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการทีละคนให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ เอาใครต่อดีคะ
สวัสดีค่ะ ไฮดี้อแมนดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับ1 Miss Grand Thailand
มีแมว
ธนวัฒน์เวกรองอันดับ2 Miss Grand Thailand ค่ะ
ออนปรียเนซัมมามูดีรองอันดับ3 Miss Grand Thailand ค่ะ
มิสแกรนด์
สุภัทราเกลี้ยงพร้อม รองอันดับ4 Miss Grand Thailand
อาทิตาพยัคฆ์รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand
โอเค ข้ามแล้วหนึ่ง บิวตี้วรัญชนารองอันดับ 5 Miss Grand Thailand ค่ะ
ชาร์ลอตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand ค่ะ
มาดามมารีทิพยาพรพรหมราช รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand
ถามความรู้สึกหน่อยหลังจากตัวเองได้รางวัลมา
ค่ะก็หายเหนื่อยเนอะเพราะว่าในช่วงตลอดระยะเวลาที่เราเก็บตัวกันเกือบ1 เดือน พวกเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ทุกกิจกรรมใส่กันสุดแรง พอเราได้ตำแหน่งกันมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันหายเหนื่อยแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆ และสิ่งที่ดีใจไปมากกว่านั้นคือชีวิตพวกเราเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้น การงานก็เยอะมากขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราแบบวาดฝันไว้ว่าเราอยากจะแบบมีงานทำน้อง ๆ หลายคนตอนนี้ก็ต่อยอดชีวิตกันไปได้ไกลด้วยค่ะ
เราแล้วคนอื่นนะคะเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะก็คือตอนนี้คำว่าเหนื่อยอ่ะมันมีบ้างแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่เปลี่ยนไปค่ะอย่างตอนแรกเนี่ยเราเหมือนกับเป็นการสู้กันเพื่อให้ได้มงกุฎแต่ตอนนี้เราสู้เพื่อสู้ชีวิตเพื่องานของเรานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขและ happy มากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสพวกเราหลายๆคนเลยนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความสามารถเล็งเห็นถึงศักยภาพของเรา แล้วก็มอบงานให้เราค่ะ ก็รู้สึกแบบขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นว่าตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมาทุกคนคือเดินสายกันแทบทุกวันเลย
ใช่
สาย
ความปังของแบรนด์
ใ
ก็จะเป็น moment ที่แบบว่าเราอย่างหนูอย่างเงี้ยเคยเป็น moment ที่เราเคยวาดฝันไว้ตอนเด็กว่าเราอยากทำงานจนยุ่งทั้งวันแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปต่องานนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวไปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้เข้าใจแล้วว่ามันเป็น moment นี้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
และอิงฟ้าตอนนี้เป็นไงบ้างคะเพราะว่ากระแสของเราเองก็ยังไม่เลิกเลยนะเอาจริงๆ <laughs> ทั้งแบบว่ามีทั้งดราม่าทั้งแบบอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็ไม่ก็จะ ก็เดี๋ยว happy นะคะ ตอนนี้ก็ happy ดีไม่ได้ซีเรียสกับดราม่าอะไรเลย โฟกัสแค่งานที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้เราขออนุญาตรับทรัพย์ก่อนดราม่าไว้ที่หลังแล้วนะคะ
คือมันปังอะ
แต่ก็ปังทุกคน
ปังทุกคน
ปังทุกคน
อยากให้อิงฟ้าช่วยพูดถึงความรู้สึกสักนิดนึงที่ว่าเราได้ไป X กับระเบียบวาทศิลป์3 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสนุกมากค่ะ เปิดโลกหนูมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้คนมารู้จักหมอลำได้มากขึ้นด้วย จากเมื่อก่อนแฟนคลับเราเขาดูแต่แบบแบ็คพิงค์หรือดูแต่ศิลปินเกาหลีต่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบมาดูหมอลำ ทุกคนก็ได้เปิดโลกเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่หนูแบบเห็นแล้วหนูก็แบบอดภูมิใจไม่ได้ก็คือน้องๆอีก2คนก็คือน้องแป้งโกะแล้วก็น้องแนน คือเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆประหนึ่งว่าเป็นนักร้องหมอลำแบบเหมือนเจนเวทีแล้ว พวกเราก็ทำกันเต็มที่ส่งมอบความสุขให้คนที่มาดูได้คลายเครียดแล้วก็มีความสุขก็ happy มากๆค่ะ
เรียกได้ว่ากระแสรับตอบรับเป็นอย่างดีจนพี่ณวัฒน์มีการเขาเรียกว่าแบบเพิ่มวันอีก
ดีมาก ใช่ค่ะ ก็จะมีแฟนคลับที่เขาอยู่ไกลแล้วก็มาไม่ได้ เราก็เลยอยากจะเพิ่มระยะเวลาอีก 4 วันค่ะจัดเต็ม
จะมีอะไรพิเศษมาให้แฟนๆที่แบบรอติดตามไหม
มีค่ะ จริงๆ หนูก็มี plan ว่าเดี๋ยวจะอาจจะต้องคุยกันว่าเราอยากมี guest ศิลปินรับเชิญตรงนี้ แล้วก็อาจจะมีการร้องหมอลำมากขึ้น มีกิจกรรมให้คนดูได้แบบเข้ามามีกิจกรรมส่วนร่วมมากขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นข้าวไข่เจียวเนาะ
อาจจะมีร้านเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
อาชีพเพิ่มแล้วคือเราเป็นแม่ค้า
ใช่
เป็นนักร้อง
เพราะเป็นนางงามแกรนด์เนี่ยคือต้องทำได้ทุกอย่างต้องครบรสนะคะบอกเลย
ขายสะบัดเลยค่ะ
เนี่ยเขาก็ขายลูกชิ้นไส้กรอกจนหมดเกลี้ยง
สุดพลัง
อยากจะบอกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนบ้างนะคะ เพราะว่าหมดทุกวัน
ใช่
ทุกอย่างด้วย
คนอื่น
แม่ค้าสวยไง
ใช่ คนอื่นแวะเต้นอะไรเงี้ยคุณม่าไม่นะคะทอดลูกชิ้นไม่หยุด
เขาชอบของเขาแหละ
Enjoy เวอร์
อ่ะทีนี้เข้าดราม่าไหม อิงฟ้าจ๋าทีนี้ขอเข้าตัวที่อิงฟ้าหน่อย
ชอบจังหวะเมื่อกี้มาก
เข้าดราม่าไหมโอเค
แล้วตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับสัญญาค่ายเพลงเป็นยังไงมั่งคะ
ก็ต้องว่ากันไปด้วยเรื่องของกฎหมายค่ะ แต่ถ้าถามว่าเรามีเครียดมีกดดันไหมอะไรตอนนี้ไม่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าอุ่นใจ เราก็ไม่ได้เดินที่จะสู้คนเดียว แล้วตอนนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าหลาย ๆ คนที่โดนเหมือนเรา ก็พร้อมที่จะออกมาช่วยเหลือเราตรงนี้ด้วย ซึ่งหนูก็รอแค่เป็นฝ่ายตั้งรับเฉยๆ ว่าเขาจะยังไงเราก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็ว่ากันไปด้วยเรื่องของกฎหมายค่ะ
แต่ฝั่งนู้นได้ติดต่ออะไรหนูมาไหม
ก็มี มีส่งจดหมายมาแต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยอะไรส่วนตัวค่ะ
จดหมายประมาณไหน
จดหมายประมาณไหน
ก็เป็นจดหมายเหมือน บอกว่าเรากระทำผิดสัญญาอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
ก็คือแจ้งไปว่าเรามีความผิดนั่นแหละไม่ใช่จดหมายเจรจา
ใช่ค่ะ
แต่ทางพี่ณวัฒน์ก็ support เต็มที่
เต็มที่มากๆค่ะ ก็มีการพูดคุยกันตลอด กับบอสว่าเราจะเดินหน้ากันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เมตตาหนูอย่างดีมากๆในตรงนี้
จะมีนัดไกล่เกลี่ยกัน
จะมีนัดไกล่เกลี่ยไหมในความเป็นจริงมันก็ไกล่เกลี่ยได้นะถ้าเกิดว่าเคลียร์กันลงตัว
ยิ้มหวานเลย
ไม่รู้จะลงตัวหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตไปค่ะ ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่ายังไม่มี plan ที่จะนัดไกล่เกลี่ยกัน
แต่ก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันเราเราก็ยังเดินสายยังทำงานของเราปกติ
ใช่ค่ะก็ในส่วนของปัญหาตรงนี้เราก็แบบ เอาไว้ข้างๆหรือไว้ข้างหลังก่อน แต่ว่าเราก็โฟกัสในเรื่องของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก็คืองานซึ่งเยอะมากๆใช่ค่ะก็ไม่อยากทำให้เสียงานหรือว่าแบบเราไปโฟกัสผิดจุด ใช่ค่ะเพราะว่าก็เชื่อเสมอว่าบางครั้งมันมีโชคลาภมันก็มักจะมีทุกขลาภมาพร้อมๆกัน
คนต่อไปไหม
อ่ะได้ เอาคนที่แบบว่าล่าสุดเลยแล้วกันที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นรองอันดับ5ใช่ไหมแต่เป็นที่หนึ่งในใจของ คนมงหรือเปล่าใช่ไหมจ๊ะ ยังไงจ๊ะ
วนมาที่หนูได้ยังไง
ตอนนี้คือกระแสแรง
ข้ามเลยนะตอนนี้กระแสแรงมาก
ใช่ก็
ชี้แจงหน่อย
จะพูดยังไงดี ก็คือเราก็อยู่ support กันนี่แหละค่ะคือตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้ยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ยัง support กันในทางที่ดีเหมือนที่พี่ฟ้าเคยบอกว่าจับมือกันไปสู่ความสำเร็จอันนี้คือเรื่องจริงค่ะเพราะว่าพออยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบเป็นเรื่องไม่ดีเลยก็คือมีแต่เรื่องที่ดีส่งเสริมกันและกันค่ะก็เป็นอย่างนี้นาน
ๆชอบไหมคะของขวัญรับปริญญาจากพี่อิงฟ้า
ชอบมากค่ะ
ชอบเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้นับแต่แกะออกมาแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มากก็คือเอาไปย้ายโรงแรมไม่ได้ค่ะก็คือตกใจตอนที่พี่ฟ้าแบบเปิดประตูมาเอ้ยหนูเปิดประตูออกมาแล้วหนูก็แบบฮะของหนูเหรอตกใจเพราะมันใหญ่มากแล้วคือพี่ฟ้าตัวนิดเดียวแล้วแบกแบบ แบกใหญ่
แบกไหลเนาะ
ชาลอตจ้ะแล้วทีนี้มันมีประเด็นที่ว่าวันนั้นเราไปรับปริญญาแล้วมันมีนักแสดงท่านหนึ่ง
ค่ายหนึ่ง
ไปร่วมงานกับเราอันนี้พอจะบอกสถานะหรืออะไรยังไงได้ไหมลูก
ได้ค่ะก็เป็นพี่ที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะคือถ้าใครที่เห็นรูปวันนั้นเนี่ยจะมี4คนหนูจะสนิทกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆแล้วคือผู้หญิงอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นแฟนกับเพื่อนของพี่เขาแล้วการที่แบบว่าจริงๆคือวันที่ไปรับปริญญาค่ะไม่ได้มีแค่4คนจะต้องมีอีกหลายๆคนแต่คือเขาติดงานไม่สามารถมาได้ก็เลยรูปที่ออกไปก็เลยเหลือแค่4คนแล้วคนก็ไปตีความว่าแบบคบแอบซุ่มคบกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าตอบตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
เพราะว่าเห็นเขามีการเหมือนแบบว่าโพสต์รูปคู่เราด้วยนะ
เขาแสดงไม่ใช่แค่เขาใช่เขาแสดงความยินดีทั่วไปแล้วก็ถ้าไล่ดู story เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่เขาก็คือมีคนอื่นๆด้วย แต่คือคนไม่ได้จะน่าจะแบบไม่ได้ไปจับประเด็นคนอื่นน่าจะเป็นแค่พี่เขาคนเดียว
พอกระแสมาเราห่วงความรู้สึกกับคนที่อยู่ใกล้ๆเราไหมพอกระแสมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบกังวลไหมมีแบบรีบโทรหาก่อนไหม
รีบเคลียร์
รีบเคลียร์ก่อนไหม
ใครหรือเปล่า
แจงหรือเปล่า
มีใครอยู่ใกล้ๆเราได้สะกิดไหมว่าอะไรอะไร
ก็คือหนูว่าทุกคนเข้าใจแต่ด้วยความที่แบบ พอรูปหลุดออกไปแล้วเราเองก็ไม่ได้ออกมาอธิบาย คนก็เลยแบบโยงตีความกันแบบมั่วหมดเลย ก็มีกระแสดราม่านิดนึงแต่คือหนูก็กลับมาอธิบายแล้วค่ะว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน
อธิบายที่ว่านี่คืออธิบายกับแฟนคลับหรืออธิบายกับพี่อิงฟ้าคะ
คนข้าง
อ๋อคนข้าง
ๆคนข้างๆเอาสะกิดแล้วเนอะ
ได้เหรอ
แล้วอิงฟ้าเป็นไงบ้างคะได้แบบน้องได้มีการแบบพอคุยกับน้องแล้วไง สบายใจไหม
อ๋อ คือจริงๆอะหนูแบบอยู่
ช็อตใหม่
ช็อตใหม่แล้ว
หนูว่า ได้อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีแบบมีให้กำลังใจน้องบ้าง คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งตรงเนี้ยหนูไม่ได้แบบเข้าไปล่วงล้ำอยู่แล้วว่าจะเป็นสถานะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยคือเราก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็มีให้กำลังใจน้องเขาว่าดราม่าบางอย่างก็คือปล่อยผ่านไปไม่ต้องสนใจ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ก็พอ
แต่พอน้องเคลียร์แบบนี้เราก็สบายใจขึ้นไหมครับ
หนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลย
เก่งนะ
อ่ะทีนี้เปลี่ยนโหมดบ้างมาถึงเรื่องแบบสดๆร้อนๆเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน เรื่องช่างทำผมอะไรยังไงกันคะ เอาทีน่าก่อนเลยทีน่าเป็นคนเปิด
เนาะไม่คือจริง ๆ แล้วอ่ะเรามีช่างของกองอยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้เมื่อคืนนี้มันเป็นคิวที่ทุกคนเขายุ่งหมดเลย เพราะด้วยมันตรงกับวันรับปริญญาแล้วก็งานแต่งด้วย ทีนี้หนูก็เลยอยากจะช่วยพี่ๆเขาก็เลยหา แล้วก็เลยหนูอ่ะพิมพ์ผิดเองคือเหมาอ่ะคือเหมาคนละหัวละ2,000ไม่ใช่เหมา4 คน 2,000แล้วคนก็ตีความไปโอ้โหสุดฤทธิ์ก็เลยเป็นดราม่านิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตามนั้นค่ะหัวละ 2,000 เนาะ
แล้วทีนี้มันเลยกลายเป็นต่อยอดมาถึงมาริมาเพราะว่ามาริมาเนี่ยมีการเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์อีก
ไม่คือตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันเป็นห้องใหญ่
ใช่เราอยู่ด้วยกัน
คุยกันเราทานข้าวกันแล้วคราวนี้ทีน่าก็เหมือนแบบอ่ะก็แค่คือเรากำลังแบบหาช่างผมกันทุกคนก็แบบเนี่ยหาช่างผมคือกันวุ่นว่าคือด้วยความที่ว่าไม่มีใครว่างเลยทีน่าก็เลยแบบงั้นก็โพสไปละกันแล้วเราคือต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าทีน่าโพสสักพักนึงทีน่าก็แบบดราม่าอะไรกันอะมากเลยแบบอ่ะเราเห็นโพสต์ขึ้นมาพอดีเราก็เลยทักไปพิมพ์ว่าดราม่าอะไรกันคะคือก็คืออยากรู้ว่ามันดราม่าอะไรกันเพราะว่าปกติแล้วว่ามันก็จะมีงานสปอนเซอร์เหมือนแบบพี่เขาคือก็จะมีช่างแต่งหน้าช่างทำผมหลายคนที่อยากจะมาสปอนเซอร์เราใช่ไหมคะแล้วคราวนี้บางครั้งแบบอาจจะแบบเอ้ยพิมพ์ตกหล่นไปหรืออะไรก็ว่ากันไปก็คือจะว่ายังไงอ่ะเหมือนงานบางงานนะคะเหมือนโอเคเราอาจจะไม่ ทีหลังก็คืออย่าไปพูดราคาดีกว่าเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันจะกลายเป็นดราม่าได้เพราะบางครั้งเขาว่าอยากจะสปอนเซอร์เราจริงๆแล้วคราวนี้เราก็แบบว่าโอเค พิมพ์ไปมากก็เลยเคลียร์ให้ชัดว่าพี่ครับอันนี้เป็นราคาสปอนเซอร์นะคะก็คือมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาก็สามารถ
เขาก็สามารถได้ผลงาน
ได้ผลงานจากเราด้วย
ใช่ก็คือเขาสามารถได้ผลงานเพราะว่าเวลาเราเอาไปโพสต์แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็ต้อง tag
ใช่เราต้องให้เครดิต
ให้เครดิตแล้วก็ด้วยความที่ว่า พิมพ์ตกหล่นไปก็เลยเกิดเป็นดราม่า
แต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นดราม่าต่อตรงที่ว่าพอมาริมาพูดบอกว่าเออเนี่ยก็เดี๋ยว มันเป็นราคาสปอนเซอร์ที่ว่าเราถ่ายไปแต่การทีเนี้ยมันทุกคนกลับมองว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มดังแล้วเราอาศัยแบบว่าเดี๋ยวฉันใช้สิทธิ์รีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยมาขอลดราคา
6 ปีแล้วค่ะ ไม่ก็คือเราอยู่กับวงการมิสแกรนด์ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนก็แบบเอ้ยแบบค่าน้ำมันนะอย่างนี้อย่างนี้คือพี่บางคนก็บอกว่าไม่เอาแบบทำฟรีหรือบางคนก็แบบว่าโอเคเราให้เท่าไหร่ก็เอา
ก็คุยกัน
ก็คุยกันคือมันเป็นราคาที่คุยกันคือว่า จะว่าเนี่ยวงการนางงาม มันก็มีอะไรประมาณนี้อยู่แล้วแล้วมันก็บางคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะหลายๆคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเราก็อาจจะต้องแบบเคลียร์ประเด็นกันวันนี้นิดนึงใช่ก็อยากก็คืออะ จะพูดยังไงอะไม่ถูกเลยอะ
ก็คือก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นคือคนก็หยิบไปเป็นดราม่าทุกอย่างเลยเนาะ
คือทีน่าก็ขอโทษว่าหนูพิมพ์ตกเอง
ใช่หนูพิมพ์ตกเองเนาะหนูก็รีบเอง
ใช่มากก็แบบว่าเพื่อนโดนอะไรมีอะไรกันคะเราให้ฟังหน่อยคือปกติพี่ทำเท่าไหร่คะคือเราบางครั้งเราก็อยากรู้นะเพราะว่าราคาบางครั้งของเรากับของหลายๆคนไม่เหมือนกัน คือบางมากก็เคยทำหัวละพันมากก็เคยทำหัวละ2,000มากก็เคยจ่ายคือทุกคนอะสามารถจ่ายได้อยู่แล้วแต่ว่าณจุดๆนั้นอะ แค่พิมพ์ตกหล่น แล้วหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยหน้าผมหรือเปล่าคนละ
ไม่แต่คือจริงๆอ่ะเราพิมพ์ไปแล้วนะว่าเราหาแค่ช่างผมแต่คนก็คือโอ้โหทำไมจะเอาราคานี้เลยเหรอแต่งหน้าทำผมแต่จริงๆคือแค่ช่างผม
ใช่พอ พักค่ะพอแล้วเหนื่อยแล้วเนาะทุกคนทุกวันนี้ยังพิมพ์กันอยู่เลยเหนื่อยแล้ว
จริงๆนางงามไม่อะไรหรอก
ใช่นางงามไม่ได้อะไร
ตีกัน
อ่ะมาถึงอีกหนึ่งคนไฮดี้จ๋า แฟนๆรู้สึกว่าแบบเหมือนช่วงหลังเวลาที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบมีการเอ่ยถึงรองหนึ่งตลอดเวลาอันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ รู้สึกยังไงหรอดิก็ว่าพี่ณวัฒน์คงจะอยากออกมาเตือนเพราะว่าอยากให้เราได้ดีอะค่ะใช่อยากให้เราแบบว่ามีอนาคตที่ดีแล้วก็มีงานเข้ามารัวๆอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้จริงๆอะถามว่าหนูมีงานไหมหนูมีแล้วก็มีเยอะมากเพราะว่าหนูเองก็ได้เป็นรางวัลสวยหน้าสดของพรแล้วก็ยังได้รางวัลของเดวันเทด้วยแล้วก็ได้ทำงานต่อกับพี่เขารัวๆเยอะมากแล้วก็จริงๆไฮดี้ไม่ได้ไม่มีงานนะคะก็มีงานเข้ามาด้วยที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เพราะรักอะค่ะก็เลยพูดอย่างนั้นมากกว่าค่ะอยากให้ทุกคนอะใจเย็นนะคะแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรานะต่อไปแล้วก็รักไฮดี้แบบนี้ไปนานๆแล้วก็รักพวกเราไปนานๆแล้วก็มีงานอะไรก็จ้างได้เลยนะคะ
รับเนอะรับ
ตัวเรามีน้อยใจหรือว่ากดดันไหมเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์เนี่ยคือจะต้องมีการแบบเอ่ยถึงเราตลอดเลย
โอ้จริงๆให้ที่ว่า ก็ไม่ได้น้อยใจอะไรละค่ะแต่ว่ามีที่แบบว่า เป็นห่วงความรู้สึกของหลายๆคนมากกว่าค่ะแล้วก็ ไม่ได้เชิงเสียใจหรืออะไรเลยเพราะว่าที่ว่าพี่ณวัฒน์ออกมาเพราะว่าอยากจะแบบเป็นห่วงเราแล้วก็อยากจะแบบว่าให้เราได้ดีจริงๆ
แล้วด้อมว่ายังไงครับ
ด้อมว่ายังไงบ้าง
จริงๆด้อมหนูอะเหมือนแฟนคลับหนูอะเขาก็คุยกันตลอดนะคะว่าแบบจริงๆเขา move on ได้กันสักพักเลยค่ะตั้งแต่แบบวันแรกที่ได้แบบได้รางวัลแล้วแล้วเขาก็เหมือนเราก็คุยกันว่าเราก็แบบ น้อมรับแล้วเราก็ดีใจจริงๆเหมือนเขาก็คุยกันว่าไฮเดียดีใจจริงๆเพราะเดียให้สัมภาษณ์ไปแล้วจริงๆว่าแบบหนูดีใจมากที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้มาเป็นรองหนึ่งเนี่ยไฮดี้ happy มากเพราะว่าใครจะไปคิดว่ามาเวทีแรกจะได้มาแบบยืนจับมือกันกับพี่ฟ้าอะไรเงี้ยจริงๆหนูดีใจมากๆแล้วทุกคนก็แบบ happy ไปกับหนูเห็นหนูยิ้มเห็นหนูมีความสุขเขาก็แบบ happy ไปด้วยกันแล้วตั้งนานแล้วค่ะแต่ดี้ไม่แน่ใจว่าคนที่เขาคอยมาพูดมาคอมเมนต์ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาแบบเป็นแฟนคลับเราจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าเขารักเราจริงอะค่ะเขาจะไม่มาพิมพ์อะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีให้ดีรู้สึกอย่างนี้ดีเลยอยากจะแบบฝากทุกคนนะคะถ้าเกิดว่ารักไฮดี้จริงหรือว่ารักพวกเราจริงอะอย่าทำให้พวกเราแบบ ใช่ลำบากใจกับสิ่งที่คุณคอมเมนต์ดีกว่าเพราะว่าจุดนี้ที่ไฮดี้ได้มายืนเนี่ยไฮดี้ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นครอบครัวแกรนด์แล้วก็ ฝากงานนะคะจ้างได้เหมือนเดิม
ไฮดี้ได้มีการคุยกับทาง PD เราเองไหมเพราะว่าบางคนก็จะไปโยงว่าแบบว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าแบบมันเหมือนมันมีปัญหาในเรื่องของ PD กับพี่ณวัฒน์หรือเปล่าถึงได้มีการยกตัวอย่างเราในไลฟ์ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็มีที่พี่กบคอมเมนต์ไปอะค่ะพี่กบเองก็ยินดีกับพี่ฟ้ามากๆนะคะแล้วก็เหมือนณตรงนั้นพี่เขาก็พูดค่ะว่าทุกคนมันเสียใจกันอยู่แล้วเหมือน เพราะว่าเราคาดหวังสูงสุดกันใช่ไหมคะมันก็เป็นปกติที่จะมีการหวังแล้วก็ผิดหวังแต่ว่าเหมือนพอเราผิดหวังปุ๊บเนี่ยทุกคน move on ทุกคนยินดีกับทุกคนจริงๆเราเองก็ยังคุยกันว่าเนี่ยเราก็เชียร์พี่ฟ้าต่อไปแล้วไฮดี้ก็จะได้ไปอินโดด้วยดี้ก็ดีใจมากที่จะได้ไปอินโดเพราะแบบเราไม่เคยไปเลยแล้วได้ไปเชียร์พี่ฟ้าแบบถึงที่เลยเราก็แบบรู้สึกว่าจริงๆมันดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเหมือนพี่เขาเองก็ยินดีกับทุกคนมากๆเลยค่ะ
เราอยากฝากอะไรแบบถึงด้อมเราไหมแบบเอาอีกสักรอบหนึ่งที่แบบว่าอยากให้ move on กันได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็ยังไม่
จริงๆไม่อยากฝากบอกทุกคนว่า move on ให้ได้เพราะว่าทุกคนอะ move on กันแล้วจริงๆในด้อมหนูคุยกันตลอดว่าแบบ move on กันไปนานแล้วอะไรเงี้ยแต่เดียอยากจะฝากทุกคนเรื่องนึงแล้วกันว่าเดียรักทุกคนมากๆจากที่มีเรื่องแบบนี้ค่ะทุกคนคอยแบบว่าให้กำลังใจดีแบบเยอะมากๆให้แบบ การแบบแสดงออกว่าแบบรักเรามากคอย support เรามากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราดีใจจังเลยที่พวกเขาอะอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าหนูจะมีความสุขอยู่แล้วแล้วเขาเองก็แบบบางทีหนูยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยเขาไลฟ์แบบพี่ณวัฒน์ไลฟ์ว่าอะไรหรือว่าเขาดราม่าอะไรกันอะไรเงี้ยหนูไม่รู้เลยแต่เขาก็แบบให้ดีสู้ๆนะอะไรเงี้ยเหมือนเราก็แบบ กลายเป็นว่าเรารู้จากการที่เขาให้กำลังใจหนูมาอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็แบบอยากจะบอกรักทุกคนนะคะแล้วก็ คอยเชียร์พวกเรานะเพราะว่าพวกเราทั้ง5คนอ่ะจะได้ไปแบบ เวทีที่แตกต่างกันนะคะแล้วแบบได้ไปส่งออกแน่นอนเนาะพี่ฟ้าเนาะเราอยากให้ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ดีกว่าแล้วบางทีเผลอๆอาจจะมีเวทีที่6ก็ได้อาจจะแบบมีใครอีกก็ได้ใครจะรู้อะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกคนแบบอยู่ข้างๆพวกเราเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแกรนด์กันด้วยนะคะ
แล้วหนูดีเหรอคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากรับมงมาแล้ว
หนูรู้สึกดีมากค่ะ <laughs> หนูรู้สึกว่าการทำงานมันเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าหนูอะอยากทำงานมาตลอดเลยแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้มีโอกาสค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำยังไง แต่ทีเนี้ยพอตอนเนี้ยหนูได้มีโอกาสได้ทำงานได้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นก็จะมีโอกาสวิ่งเข้ามาหาหนูมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่า มีอุ้ย2-3 วันที่แล้วหนูได้เลี้ยงข้าวแม่หนูมื้อแรกด้วยค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากแล้วแม่ก็ยิ้มแล้วแม่ก็ภูมิใจค่ะทุกคนในบ้านภูมิใจหมดเลยหนูก็รู้สึกว่า ฉันก็ได้อยู่นะ ก็ถ้ามีงานอะไรสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะการแสดงได้หมดเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ไฮดี้บอกไปว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็คือพี่ณวัฒน์ก็จะมีการส่งไปประกวดเวทีที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เราเองจะต้องปรับอะไรอีกไหมเพราะว่าเอาจริงเราเองเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมีการเพิ่มเติมเหมือนกันนะ
จะ เรียกร้องกันเข้ามาเยอะ เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าหนูดีกี่ซีซีดีลูก ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เดินสายแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะรับรองว่าหนูดีสบุบสบับมา แล้วก็เรื่องหุ่นก็จะไปปรับปรุงรวมถึงเรื่องฟันด้วยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่า ยังไงเราจะได้ส่งออกไปเป็นเวทีนอกเนาะเราจะเป็นตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เอ้ยไม่ใช่นะพี่ฟ้า
ตัวแทนประเทศไทย
ใส่สายสะพายไทยแลนด์ออกไปเราก็จะต้องเลิศ
สะดุ้งเลยพี่ฟ้า
เลยเฮ้ยฉันหรือเปล่า ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็ฝากพวกเราทุกๆคนด้วยนะคะตุลานี้ค่ะพี่ฟ้านะคะก็จะไป Miss Grand International ด้วยฝากเชียร์พี่ฟ้าด้วยนะคะจะบอกว่าการที่ Miss Grand Thailand จะเข้ารอบได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากพื้นฐานของคนไทยเชียร์คนไทยด้วยกันเองเพราะฉะนั้นหนูอยากให้พักดราม่าไปก่อนแล้วมาให้กำลังใจกันนะคะเพราะหนูดีเชื่อว่ายังไงพี่ฟ้าก็เข้ารอบแน่นอน
มาถึงมาดามของกองมาดามมารีนะคะมาดามค่ะ
เขินเลยไม่ได้
จะถามอะไรก็มา
มาดามเป็นไงบ้างคะ
ก็ ชีวิตดีค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะเอาภาษาอีสานน่าจะไม่ไหวนะเอาภาษาอีสานบอก
ได้ มา มา
ก็ชีวิตข่อยก็ดีอีหลีค่ะ จากที่ดีแล้วก็ดีขึ้นไปอีกเพราะว่าก็ต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์แล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนเดอร์จ้ะเพราะว่าจากที่แต่ก่อนก็มีคนรู้จักคอยเขาจะรู้จักในวงการทำธุรกิจ แต่ตอนนี้ก็เป็นคนดังคนหนึ่งล่ะ famous famous อีหลีก็คนรู้จักทั่วไปเบิร์ดเดินไปไหนก็มีแต่คนมาหาก็รู้สึกโอ้ยินดีอีหลี ตอนนี้ทำธุรกิจก็สวยเพิ่มคอยไปอีกแฟนคลับก็ซื้ออีหลีบ่รู้ว่าซื้ออีหยังกัน มาดามขายอีหยังก็ซื้อเบิร์ดแต่ก็ต้องขอบคุณอีหลีเด้อค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยพวกเราทุกคนก็ม่วนอีหลี พูดอีหยังต่อดี ม่วนอีหลี
สัญญาไหมหลังจากนี้จะไม่ตกรถแล้ว
ก็อาจจะสัญญาบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัว
ยายมารีตั้งแต่พูดอีสานเซินเจิ้นมานี่คนรู้จัก เยอะขึ้นไหม
อีสาน
เยอะมาก เยอะจนถึงขั้นว่า คือมารีจะมีสอง part อะค่ะ เวลาที่เราออกไปทำงานเนี่ย อย่างเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลย คือมารีอยู่ในกอง อยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะว่าวอีสาน อย่างน้องชาลอตอยู่กับทุกคนอย่างเงี้ย เวลาใครเรียกก็จะแบบอีหยังมันจะติดพูดอีสานเลย แต่พอออกไปข้างนอกเงี้ยเราทำงานอะอย่างเมื่อวานเนี่ยต้องออกไปประชุม ก็คือไลฟ์ในรถ แล้วก็พูดเบามาก เพราะว่า คือเราทำงานอะสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อทุกคนด้อมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับใครอยู่กับใครหรือเปล่าทำไมมาดามเปลี่ยนไปทำไมมาดามเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าคอยอยู่ข้างนอกทำงานเด้อกูพูดบ่ได้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพูดภาษาอีสานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นจากภาษาอีสานแล้วคนชอบ
เวลาไปเดินข้างนอกมีคนทักเป็นภาษาอีสาน
ภาษาอีสานเลยค่ะ แล้วตอนเนี้ยด้อมมารีอย่างเงี้ยไม่พูดภาษากลางเลย ทุกคนพิมพ์ภาษาอีสานแล้วจะพูดกับมารีก็คือต้องพูดภาษาอีสานเท่านั้นถึงขั้นคนใต้ไปหัดพูดภาษาอีสาน คนอีสานหัดพูดภาษาอีสานแบบมารีอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าที่เขาพูดมาตั้งแต่เกิดมันผิด พูดตามมาดามถูกต้อง
มาดามนะที่เขามาขอมาดามถ่ายรูปนี่คือเพราะว่าเขาติดตามผลงานหรือเขาจะขอยืมเงิน
ส่วนแรกๆก็คิดว่าติดตามผลงานจ้ะตอนนี้เริ่มคิดว่าขอยืมเงินแล้ว
พี่มารีนอนหรือยังคะ
ใช่เพราะว่า
สัก200ไหม
ทุกวันนี้คอมเมนต์ไม่ว่ามารีจะลงรูปอะไรก็คือ มาดามนอนหรือยังจ้า มาดามจะนอนหรือยังทุกเพจก็คือมาดามนอนหรือยังจ้า จะยืมตังค์ไปเปย์ผู้ชายบางยืมตังค์ไปเล่นไพ่ แต่ละอย่าง
พี่แชมป์ก็ยืมบ่อยนะแบมือแล้วแบมือแล้ว มารีนอนหรือยังลูก
ต่อมาที่ชาลอตบ้างค่ะ
แชร์เหรอ
มากเลยถ้าอิงฟ้าเลย
ล่าสุดหนูเต้นผิดด้วยสวนทางกับ
อะไร
พี่ฟ้าหนูอะ
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน